นี่ล่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มีโอกาสมาพ้อบุกหลังฮ้านหัวหน้าบอย
<laughs> บุกหลังฮ้านเลย
หมอลำใจเกินร้อย ไปเบิ่งอยู่ข้างหน้าเวทีว่ามันอั่นเทวดา คนจะได้มาผู้งามกว่านั้นฟ้อนขึ้นไปป๊าบผมเลยไปเบิ่งให้ผมละสะออนนำอยู่ฟ้อนงามคักกว่าดอกกระเดี้ย
<laughs> มือ <chuckles> มือกวาดไปว่าแม่นง่าตาลพู้นแหล้วพี่น้อง <chuckles>
ป๊าดงามคักอะผม ผมไปเบิ่งนี่ป๊าดมาเฮ็ดงามแท้ซอ
ครับพี่น้องครับช่อง YouTube โลกของเผิ่ง
โลกของเผิ่งครับ
อาจารย์เผิ่งมื้อนี้มา มาหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยเพราะว่าปฐมบันเทิงศิลป์สิได้มาแสดงต่อนะครับก็เลยได้มาเว้าได้มาคุยกันจั่งซี้ล่ะเนาะคันคันบ่เป็นจั่งซี้นี่บ่ได้มาเห็นกันเดะพี่น้อง
โอ้แม่นอีหลี อั่น สังคมมันโลกอันนี้ สังคมหน้ากากเฮ็ดให้เฮ็ดให้พ้อกันญ้อนจั่งซี้ ถ้าบ่มีอันนี้ก็บ่เห็นบ่พ้อกัน
เออ คันบ่มีจั่งซี้ก็บ่ได้เห็นบ่ได้พ้อกันครับก็เป็นโอกาสดีเพราะว่าผมก็ติดตามอาจารย์เลาอยู่นะครับตั้งแต่เป็นหมอลำน้อยน้อยพู้นแต่กี้เบิ่งเพิ่นน่ะอยู่เบิ่งอ่า
นี่
วี ซี ดี ของหนึ่งในสยามเรื่อง
เอาแต่ฟัง
อ่าวตาฟางพี่นางห่าวใส่นะครับบัดทีนี้ก็มาเห็นเพิ่นอยู่หน้าเวทีปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ อืม
หลายคนอยู่เดะหัวหน้า แต่ก่อนผมเป็นเพิ่นเป็น เอฟ ซี ผม
ครับ
บัดนี้ผมเป็น เอฟ ซี เพิ่นคือจั่งผมเป็น เอฟ ซีหัวหน้าใน
เออ
<laughs> ในช่องเพจนี่นี่นี่ก็ได้
ครับ
คือกัน มันมันบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะสถานการณ์แบบโอ้
โอ๊ย จั่งซี้ล่ะได้อย่างน้อยก็ได้ขยับแหน่ได้เฮ็ดงานแหน่ก็ดีแล้วล่ะครับ ทางประถมเพิ่นก็คือแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ ช่วงนี้ก็ แต่ว่าคณะใดก็สิพอปานกันเนาะอาจารย์
คือคือกันคือกันครับ
ลุ้น ลุ้นลุ้นกับงาน ใบสัญญานี่คิวงานแสดงนี่แน่นเอี๊ยดครับ แต่ว่าคันสิถามว่า อ่า สิได้มาลำหม้องหั้นหม้องนี้บ่นี่ โอ๊ย ตอบ ตอบบ่ทันได้นะครับ ลุ้นมื้อต่อมื้อ
รุ่นชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยก็ว่า
เออแม่นครับ บาง บางเทื่อไปคือจั่งมื้อนั้นประถมมาฮอดสกลแล้วแม่นบ่ครับ
<laughs>
มาฮอดจั่งซี้ล่ะแม่นบ่
โอ๊ย
ได้ เขาเจ้าบ่ให้เล่นบ่อนุญาต
บ่ แต่ลิโตนเจ้าของอยู่ห่าลางเทื่อก็ได้สั่วสิก้าวได้แต่ละก้าว
เออ ครับ
แต่ว่าก็พี่น้องก็ให้กำลังใจหัวหน้าเพิ่นก็ไคอยู่ดอก ผมก็ว่าดีอยู่
<chuckles> ครับ หัวหน้าก็บืนทุก ทุก ทุกวงล่ะครับ เพื่อที่จะรักษาองค์กรไว้ คือจั่งผมนี่ก็บืนคือกันเดะ ลูกน้อง ที่แรกผมว่าสิถอย มันเล่นยากหลายหั้นนะ บางหม้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยม่วนกับเรา แนว แนวก็แม่นอยู่ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเฮ็ดงานกับการรวมคนส่วนหลาย แต่ว่าเราก็อยากออกใน ในเหตุผลของเราก็อยาก อยากเลี้ยงลูกน้องไว้ แต่ว่า ปรึกษาลูกน้องเป็นตาถอยบ่ เพราะว่าย้านหมู่เจ้าบ่คุ้มแหม ผมว่าประชุมนะ
ครับ
ย้านหมู่เจ้าบ่คุ้ม ห่าลางมื้อก็ได้เล่น บางมื้อก็บ่ได้เล่น บางมื้อก็ตั้งเวทีแล้วเขาก็ให้รื้อ ก็ย้าน ย้านบ่คุ้ม ผมก็อึดอัดที่สิตอบคำถามลูกน้องแต่ละมื้อ เรา เราปิดรับงานซะไปหยัง ให้ ให้มันจบเจือซะก่อนจั่งออกมารับซะ ผมเมื่อย ลูกน้องเลยว่า อั่น บ่เป็นหยังเดะหัวหน้า หมู่หนูหมู่ผมนี่พร้อมที่สิสู้ มื้อใดบ่ได้เล่นก็ช่างมัน มื้อใดได้เล่นก็ ก็ได้เล่น อย่าพา อย่าพาถอยเถาะ เดินหน้าซะว่าซั้น
มันใจรักอะเดะ มันมาทางนี้แล้วเนี่ย
เออ ผมก็เลยเอาคำนี้ ลูกน้องว่าจั่งซี้แล้วผมก็พาเดินหน้าเดะ จั่ง จั่งมื้อ มื้อ มื้อนี้จริงจริงสิได้เล่นอยู่บ้านดุงก็บ่ได้เล่น เอ้า ก็บ่เป็นหยังก็พัก มื้อกุดบากเราก็จั่งกลับคืนมานะ
ผมบ่ บ่ ผมบ่ บ่เห็นใจเจ้าของเดะ แบบนี้สถานการณ์ เห็นใจหัวหน้า
ครับ
หนึ่งจักสิคิดนำลูกน้องสิได้อยู่ได้กินจั่งใด เพราะว่าเขาเจ้าก็ทุ่มมาพี้เบิดแล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่นครับ
ลูกน้องทุ่มมาพี้คือมาฝาก ฝาก ฝากปากฝากท้องไว้นำหัวหน้าเบิดซุผู้ซุคน
นี่คือจั่งอาจารย์แนมเห็นนี่คอนวอยนี่
ครับ
บ่ได้มีโอกาสหน้าเวที บัดนี้มื้อว่างว่างเพิ่นนี่ก็ต้องมีเบี้ยเลี้ยงให้เดะ เพื่อสิเลี้ยงเขาเจ้าไว้
ครับ
คันเขาเจ้าบ่คุ้มเราก็ย้านเพิ่นไปเมือบ้านไปเฮ็ดแนวอื่น
ไผสิมาเฮ็ดเรือนให้เราบัดนี้
เออ บัดนี้คันเพิ่นไปเฮ็ดแนวอื่นแล้ว เอ้า บ่มีคนเฮ็ดเวทีให้เดะ
แม่นแม่นอีหลีครับ
หมอลำรำบ่ได้แล้ว นักดนตรีเล่นบ่ได้
มันต้องเกื้อกันคือว่าแม่นอีหลีต้องดูแลส่วน
เออ ครับ
ส่วนลึกพร้อม
อืม
ส่วน ส่วนเข้าไปวงลึกพร้อม <chuckles>
ทุกแผนกเลย คันได้มานำกันจั่งซี้แล้วมันขาดผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ ก็ต้องได้เลี้ยงเอากัน หมอลำนี่ยังว่ามีแฟนเพลงสนับสนุนแหน่อยู่เดะ บางคนก็
แม่น ๆ เป็นบางวงอยู่
ครับ ครับ แม่นบ่ได้ขึ้นเวทีก็มีผู้คอยซัปพอร์ต แต่ว่านี่ล่ะผู้คอนวอยจั่งซี้แหล้ว ภาระมันก็อยู่กับหัวหน้า ผมก็
เขาเจ้าก็มีรายจ่ายคือกันเนาะ ครอบครัวก็ดายเนาะ
ฮ้วย คันบ่ บ่ อั่น บ่คือเมียหรือแม่อยู่ทางบ้านก็บ่อยากให้อยู่นำเราเดะ
ครับเขาเจ้า แม่น เขาเจ้าก็ท่าคือกันเนาะ คองท่า
แต่ว่าส่วนมากมีแต่คนเก่า คนเก่าผมไปนำเอิ้นกลับมาไปขอนำลูกนำเมียเขา ตอนที่แรกก็ได้เช่าเวทีเดือนเพ็ญแหล้ว อั่น เปิดวง บัดนี้เช่าเพิ่นสี่ห้างานก็เลยมาเอาของเจ้าของ ตามไปเอิ้นไปขอนำ อั่น นำลูกนำเมียเพิ่นมาคืนมาช่วยก็มาหมดซุคนอยู่ ก็ว่า โอ๊ย เราอยู่นำกันกินนำกันมา ห่าลางคนก็มีเงินญ้อน ญ้อน ญ้อนหมอลำนี่เดะ บางคนก็ไปลงทุนค้าขาย เอ้า เราก็ได้นำ นำ นำวงนำคณะนี่ล่ะ สิถิ้มเพิ่นอยู่ติ สิถิ้มหัวหน้าอยู่ติ ยามจั่งซี้ว่าซั้น
อืม
ก็ไปรับเอาเทื่อละคนสองคน เอาไปเอามาก็เลยได้มาครบทีม เลย เลยได้เอาเวทีเจ้าของ
ยามลำบาก หัวหน้าประถมเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน พยายามเฮ็ดคลิปให้ลูกน้องเฮ็ดคลิปเพื่อได้มีงาน
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดขนมแหน่ เฮ็ด
อืม
บ่อปลาหยังไว้เลี้ยงกันนั่นนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งกันผู้ผู้เขาเจ้าบ่เมือบ้านเขาเจ้าก็อยู่หั้นเฮ็ดเวียกนำกันเลย
อืม
เพิ่นก็ดูแลดี
แม่นอยู่แม่เพิ่น เพิ่น ผมก็โทรเล่นนำกันอยู่ ผมรับงานให้เพิ่นอยู่ไสน้องานหนึ่งอยู่ แต่ว่าจักสิได้เล่นบ่บุ
บ่
อั่น อยู่วัด วัด อ่า พระเจ้าองค์ตื้อของหนองคาย
โอ้อยู่หนองคายบ้านบ้านนาโมง
ครับปี บ้านน้ำ โอ้ บ่แม่นหนองคาย โอ้ บ่แม่นหนองคายเดะ อิหยังเกาะ อั่น เขมราฐ
โอ้พู้นน่ะ
เออ วัดปากแซง
บ้านปากแซง
แต่เพิ่นบ่จัดงานมาหลายปีแล้ว
โอ้โดนแล้วเดะ
บัดนี้หลวงปู่เจ้าคณะเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้งบจากการท่องเที่ยวมา เลยสิจัดงานหมอลำคือเก่าบาดนี้ สิ สิบ่ สิบ่เฮ็ดเป็นแบบ แบบให้เซ็นเตอร์เขาหา แต่กี้เขาหาแต่ศิลปิน เลาว่าบ่มีหมอลำมาหลายปีแล้ว เพิ่นเลยให้ผมหาหมอลำให้ ผมเลยได้ ว่าแม่นซุคณะอยู่
โอ้ไคอยู่ดอกซั้นเนาะ
เก้าคืน ครับ
คันเดือนใดบัดนี้
เดือน อ่า เดือนสามไหมครับ มีนา มันสิตรงกับช่วงมีนา
โอ้ไคอยู่ดอกคันคันมันช่วงมันก็สิไคอยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามากดติดตามกดไลก์กดแชร์ช่องโลกของเผิ่งขอบคุณเพจของหัวหน้าบอยหลายๆ
<chuckles>
ให้มันให้มันกระตุ้นกันนำเพิ่นแหน่พอพอได้ย่างไปได้สบายๆเนาะพอได้มีรายได้
อย่างน้อยก็ แต่ว่ามีคาแรกเตอร์จั่งซี้เดะ คนติดตามเร็ว ผมไปเบิ่ง TikTok เลา ผมไปเบิ่ง TikTok นะครับ คลิปนั้นบ่แม่นได้ล้านวิวแล้วติ
อันคลิปกับอบตไฟ ครับมันเป็น
ล้านไป
หนึ่ง เอ็ม นะ หนึ่ง เอ็มล้าน
นั่นล่ะล้านวิวแล้ว <chuckles> ล้านวิวแล้ว
ล้านบ่นี่ โอ้ ผมบ่รู้จักที่แรกบ่รู้จักฮอดว่าไปคอมเมนต์หม้องใดเขาเจ้าคอมเมนต์หม้องใดไปเบิ่งจักหน่อยบ่
เออ
ป๊าดมาติดต่อไปว่าคอมเมนต์บักหลายหนึ่งข้อยก็เลยเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งก็
ผม ผมบอกเด็กน้อยอยู่ในวงนี่ คือ คือตอนนี้คือของวงนั่นคนติดตามหลายสุดเนาะ ของผม คือ มาโลด อ้ายนั่งอยู่ไสนี่ หรือ
แม่นอีหลี
กำลัง sound check หรือเฮ็ดหยัง ไหว้พระอยู่นี่มาเลย ตั้งกล้องเลย ถ่ายคือจั่งอาจารย์มาจั่งซี้ ผู้ใดมาผมก็หมั่นเว้าแท้เดะ
โอ้ยจั่งซี้ล่ะครับจั่งแม่นจั่งแม่นโซเชียลมันต้องเป็นแนวนี้ครับแม่นอีหลี
ผม มันต้องเป็นจั่งซี้
มันต้องชวนกันเดะชวนกัน
ครับ ต้องหาแนวมาเว้าแต่ละมื้อบ่ได้ไลฟ์สดนี่ผม ผมคือจั่งเราบ่ได้ทำหน้าที่นี่ตั่ว
เอ้าเว้าคือกันกับผมถ้าผมบ่ได้ไลฟ์สด YouTube ปั๊บผมหนหวย
แม่นบ่
ผมต้องได้เว้ากับพี่กับน้องได้เว้าใกล้ๆกับ เอฟ ซีใกล้ๆดีดพิณสิบคนยี่สิบคนสี่สิบคนจั่งซั้นผมก็มีแรงผมนอนหลับถ้าบ่ได้ไลฟ์นี่โอ๊ยผมบ่เป็นตาอยู่
ผม ครับ อืม มันเป็นคือจั่งเป็นหน้าที่ของเราแล้วบาด
ครับมันมันมัน
พี่น้องผู้อยู่ทางบ้านเพิ่นก็คิดต่อเดะ ผู้เพิ่นเคยเบิ่งอีหลี
เอ้า ถ้าสมมุติว่าเราตั้งขึ้นบ่คนสามสิบคนมานั่งหุ้มอยู่กันนี่สามคนมานั่งมันมีกำลังใจเลย
ครับเออคันเขาลองจินตนาการเบิ่งอะ
ครับ ผมผมคิดแบบนั้นเดะ
นี่แหล้วคือจั่งซี้พี่น้องสี่ห้าร้อยคนคันแม่น
เอาหมู่บ้านหนึ่งนะครับผู้ใหญ่บ้านเอิ้นประชุมยังบ่หลายปานนี้เอาสิว่าสิว่าหยังเอา
<laughs> โอ้ แม่นความ แม่นความ
อีหลีครับผมก็นึกว่ามีความอบอุ่นแล้วก็ได้ใกล้ชิดหนึ่งผมมีความทุกข์ใจผมได้ไลฟ์สดได้คุยกับพี่กับน้องผมมีความสุข
<chuckles> ครับ โอ้ได้เว้า ครับ ได้เว้า
เจ็ดสิบคนเข้ามามันน้อยๆเดะเจ็ดสิบคนบัดผู้ใหญ่บ้าน
โอ๊ยบ่ธรรมดาแหล้วเนาะ
ของผมเจ็ดสิบคน
แต่ผู้ใหญ่บ้านไปเอิ้นประชุมก็บ่หลายปานนี้ว่าติ โอ้ ได้ความเว้าใหม่แล้วบาดนี้ <laughs>
อีหลีครับตัวนี้ผมผมคิดแบบนี้อีหลีเลยป๊าดพี่น้องมาโพดแสดงว่าพี่น้องก็ให้กำลังใจเราหลายอยู่
อืม ผมเฮ็ดได้ใหม่ใหม่นี่ อั่น ที่ว่าคือจั่งแจ็กกี้นี่ล่ะ เขาอนุมัติให้เป็นอั่น สร้างรายได้ได้ โอ๊ย ผมเต้นซักกะโยงอยู่ ดีใจหลาย บัดนี้ไปคุมพ่อเฮ็ด พ่อเอ๊ะ ระเบียบนั่น ไปเอาของเลามาตั้งมา อั่น ที่แรกบอกเลาพ่อคือบ่จ้างคนมาเฮ็ดให้แหน่ว่าซั้น บ่เฮ็ดบ่ไปบ่มาหลาย ผมเลยไปเฮ็ดให้
อืม ไปกระตุ้นเพจให้บ่
เออไป ไปเปิดให้เลย
โอ
ร้หัสก็อยู่นำผมเดี๋ยวนี้ <laughs> เทิงเพจเทิง YouTube เงินเข้านี่เห็นหมดของพ่อน่ะ
เออโอ๊ยมาตั๋วลูกบ่ได้ดอกว่าติ
ตั๋วบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดให้อยาก อยาก เพราะว่าพ่อคือคน คือคนรู้จักอยู่แล้ว คนมีผลงานอยู่แล้ว แล้วก็มี มีฐานแฟนคลับอยู่ พอแต่เปิดปุ๊บคนก็ติดตามบึ้มบึ้มเลย
บัดนี้ของเลาแฮ่งหลายเนาะ เอาต้าวหยองเลาก็แฮ่งคักบาดนี้
แม่นแม่นครับต้าวหยองก็แฮ่งคัก
เป็นตาสะออนคักเนาะ
ผมมันบ่ อาจารย์บ่ต้องเกรงใจเลยเห็นกันอยู่ไสถือโทรศัพท์มาโลด
โอ๊ยบ่สว่านี่ผม ผมเกรงใจเกรงใจ โอ๊ย สิไปหาหัวหน้าบอยเพิ่นสิว่าจั่งใดน้อ
ผมผมรู้สึกคือกัน ผมรู้สึกคือกันตั้งแต่ตอน ตอนอยากเฮ็ด อยากไปหาคนที่เขาเจ้าดังแล้วนี่
ครับ
คือจอบ โอ๊ย สิไปจังหวะใดน้อ เพิ่นจั่ง เพิ่น เพิ่นจั่งสิให้เรา อ่า สัมภาษณ์ให้เรา อัน อันนั้นอันนี้ ผมคิดจั่งซี้ บัดนี้
แม่น
บัดนี้ผม พอแต่ผมเฮ็ดได้แล้วไผสิเข้ามาหาผม ผมบ่ให้เกรงใจ ผมเอิ้นมาเลย
มันเป็นจั่งซี้ ผมคิดทีแรก
<laughs>
เอ้า เราเรือนน้อยน้อยนี่เฮ็ดจั่งใดเพิ่น เรือนเพิ่นหลังใหญ่คนหลายหลายแม่นบ่ ผมคิด ช่อง YouTube เพิ่นคนหลายหลายเฮ็ดจั่งใดสิให้เพิ่นรู้จักคนเรือนเพิ่นหลายหลายคนเฮ็ดจั่งซี้
ครับ
ไปต้องไปเรือนเพิ่น ท
ครับ
ีแรกก็บ่รู้จักเดะ อั่น จับโทรศัพท์ขึ้นฝากแหน่เด้อลูก ฝากเจ้าของในช่องเจ้าของ
<laughs>
<laughs> บ่รู้จัก เขาเจ้าละหัวขวน
มันมันมันก็อีกอันหนึ่งก็คือพลังของพี่น้องล่ะสำคัญที่สุดนะครับ พี่น้องพอได้มาได้รู้ได้เห็นกันจั่งซี้แล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลก์
แม่นอีหลี
แชร์หลายหลาย เบิ่งหลายหลาย กดไลก์หลายหลายนะครับ
หาเงินเติมน้ำมัน <laughs> จั่งซี้แหล้ว
เออ หาเงินเติมน้ำมัน
ลูกเต้ามาหาเดะ <laughs>
เอาหยอกหยอกซื่อซื่อ
โอ้
เออ มือมิก มือมิก
<laughs>
มือมิกก็บ่มีเดะเดี๋ยวนี้ ผมก็ดาย
อ้าวบ่ อืม
ผู้เก่าเพิ่นไปเปิดร้านซ่อม แนวมันได้หยุดโดนเนาะว่าหั้น
<chuckles> แม่นอีหลี
เพิ่นได้เงิน ได้เงินแล้วเพิ่นก็ไปเปิดร้านซ่อม
เพิ่นว่ากลางปีนี่ล่ะ กลางปีนี้ล่ะมันสิเบิด เราเราสิได้ปกติครับ
แม่นบ่
ผมก็ ผมก็ภาวนาไปจั่งซั้น
อืม โอ๊ย ผมว่า เดือน ให้ได้รำเดือนกุมภาซะ เสียดายงานเดือนกุมภาแหม เจ้าภาพลุ
เต็มวิกเต็มวิกแล้วกุมภา
แม่นครับ
มีนา
กุมภา มีนานี่เต็ม ปีผมเฮ็ดวงปีแรกปีห้าเก้าเนาะ ปีห้าเก้ามา ปีห้าเก้าก็บ่เท่าใดเดะ แต่มาปีหกศูนย์ปีที่สองมานี่ คือแน่นเอียดเลยจนว่าเดือนมิถุนาจนบอกผู้จัดการว่าเซารับงานซะของเราพัง ของมันแบบเวเวทีก็มุ
บ่มีโอกาสซ้อมเนาะ
เวทีคือมันก็โทรมแล้ว
ไปซุมื้อเนาะ
แม่นครับ ไฟนี่ก็พัง อิหยังก็พัง เครื่องเสียงก็อ่อนแรงครับว่า อุ๊ย เซาเซาซะ คือ คือปกติตอนนั้นผมรับงานนี่ แม้กระทั่งปิดวงปุ๊บก็ยังรับงานเดะ รับงานมินิคอนเสิร์ต งาน งานนำผับ แล้วก็งานนำอั่น งานตั้งเวทีพร้อม ผมจนได้บอกว่าเซา ผมคือผม ผมบ่ไหว
มันบ่ไหว
ปี ปีหกศูนย์ หกหนึ่งมา หกสองมานี่คือออกงานเดือนกันยาไปเข้าเที่ยเดียวคือมิถุนาเลย วัน
เอาเอา
วัน วันที่แปดมิถุนาเข้าบ้านซุปีซุปี บัดนี้มาเจอโควิด ช่วงงานออกได้คักคักแม่นบ่ ก็มองเห็นอนาคตแล้ว แต่กี้เช่าของหมดเดะ บ่ทันมีหยังจักอย่างมีแต่เวที ปีแรกตั้งวงมีแต่เวที รถหมู่เนี่ยเช่าหมด พอแต่เห็น เห็นงานเจ้าของเงินมันก็เห็นเงินเข้ามาเนาะ คันเราเช่ามันก็เป็นของผู้อื่น คันเราค่อยซื้อมันก็สิได้ใส่กระเป๋าเจ้าของ แต่กี้เช่าเครื่องเสียงเขามื้อละสองหมื่นห้า ปีหนึ่งคันสมมุติว่าปีหนึ่ง
อืม
อ่า สองร้อยงานนี่เป็นเงิน
สองร้อยงานเท่า
เป็นเงินจักล้านอาจารย์ว่าห้าล้าน ห้าล้าน
โอ
คันสมมุติว่าซื้อของเจ้าของนี่
้ ห้าล้านนี่ติ
ห้าล้านนี่มันบ่หมดหลาย บ่หมดพอห้าล้านตั่วปีหนึ่ง
ครับ อย่างหลายก็สิสามล้านเนาะ
อา สามล้านซื้อเครื่องเสียง เลยตัดสินใจซื้อ บัดนี้ก็ซื้อรถ ซื้อเครื่องปั่น ซื้อไฟ ซื้ออันนั้นอันนี้มา ก็เริ่มเป็นหนี้แล้วเดะ ก็บางอย่างมันก็ผ่อนเนาะรถก็ผ่อนเดือนละ
ครับ
ช่วงนั้นผมผ่อนเดือนสูงสุดนี่ผ่อนเดือนละ ช่วงที่มันมีเครื่องเสียง ผ่อนเครื่องเสียงกับผ่อนรถพร้อมกันคาบกัน เดือนหนึ่งเจ็ดแสน
ต่อเดือนน่ะ
แม่นครับ ต่อเดือน แต่ว่ามันมีงานเดะ
ครับ มันมีงานเราเลย
มันมีงานแต่
เราก็มีแรงสู้เนาะ
ครับค่าเช่ามันก็ประมาณนั้นอยู่แล้ว ค่า คันแต่กี้คันเราบ่ซื้อของเจ้าของ
อืม ก็สิอยู่ประมาณนั้น
คันเช่าเขาก็เดือนละประมาณเจ็ดแสนอยู่แล้ว
ป๊าด
อา บัดนี้ ผมก็ส่ง ส่งมาเครื่องเสียงก็ค่อยหมด รถบางคันก็ค่อยหมดไป เพราะว่าบางอันเราก็ฟ้าวทุบเนาะ เพราะมันเป็นหนี้ มัน มันทบกันหลาย ก็ยังอยู่ประมาณเดือนละสามแสน แล้วมาเจอโควิด ผมวินน้อยเลย ไปบ่เป็นเลย แม่งนี่เฮ็ดจั่งใดน้อวะ
อืม
เทิง เทิงได้เฮ็ดโดมสร้างโดมเดะปีนั้นว่า
แม่นอยู่
ว่าเจ้าของมีงานเนาะ
ครับ มันก็มีมันก็
ก็เห็นงานในอนาคตปี ปีจั่งจ้างล่วงหน้าจั่งซี้มันก็
มันก็มีความหวังแม่นบ่ล่ะ
แม่นมันก็มี มันก็มีให้เห็นแล้ว
ก็มีแรงบ่คิดว่ามันสิมาพ้ออันนี้เนาะ ไผก็ดาย
พอแต่มีโควิดไปบ่เป็นเลย
ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เด้อครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาคุยกับหัวหน้าบอย คลิปหน้าสิพาไปลุยหัวหน้าใดแหน่บุ
<chuckles> คุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะเทื่อแรกอีหลีเดะครับ แต่ว่าเห็นเห็นอาจารย์เลาดู๋อยู่
เทื่อแรกอีหลี
ผมก็ไปหลังเวทีก็เห็นอยู่
คุยกันหลาย ๆ ขอบคุณครับ คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องใหม่ คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขกายสำบายใจร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ โชคดีปีใหม่ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าใช้แหน่ปิดให้แหน่
<chuckles>
<laughs> ใช้หัวหน้า
อันนี้เรากดใส่
ครับปิดตัวดำครับ